ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมผมขอฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ
เลยหรอ เลยหรอ นี่แหละอีกไหนเลยหรอ ตายเซเออ ต้องตายปะ
ฮอส
ตานี้จะสานฝันบิวล็อกโดนคือจบดีกว่า
อืม
ไม่เล่นแล้ว
ต้องจัดแล้ว
ซื้อซับ กลับนะ กลับแล้ว บิวล็อกโดนคุณจบชิ้นแรกคือ
โอ้ย
เฮ้ย มันมา มันมาแก๊งเหรอ
ใช่หรือเปล่า
อ๋อมันเป็นดาเลียสเฮ้ย ดาเลียส
เฮ้ยแกบัฟเรา
เรา เอาไงอ่ะ ให้ไปช่วยไหมหรือว่าจะปล่อย
ไม่รู้ทันเปล่าอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวจะไปดู เราคือเดินมาขนาดนั้นแล้ว
อืม น่าจะ เฮ้ย ได้อยู่
โอเค นี่โอเค โอเค ได้ป่ะ
ไม่ได้โหไม่มีสมัย
อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อีพวกหิวหวานต้องตาย อีพวกหิวหวานต้องตาย
อ้าว
นี่นะ
เฮ้ย
โอ้ยช่วยด้วย
แก
แย่
แกดาเลียสดาเลียสดาเลียส
แกคือแบบมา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 โอ้ถอยเนาะถอยเนาะ
ถอยถอยถอย
เลือดเหลือน้อยมากแล้วนี่นะ แอดหายค่าแอดหายค่า
โอเค นี่อ่ะ ตายแล้วเราอ่ะ
อ้าว
อันติแอดลงหัวเรา
เออ มันดักนะเด็ก
อืม
มันลอย มันเลงอยู่ โอ้ยชิบหาย มันโลลม มันโลลม แลบ
ไม่น่าไม่น่าไปเยอะกับพวกมัน ทันวะเนี่ย
ไอพวกหิวต้องตายนะคะ จบ แต่ว่าดาเลียสไม่น่าขึ้นไปแล้วนะ มันน่าจะ มันน่าจะแตกอะเพราะว่าเลือดเหลือน้อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาป้อมล่าง น่าจะได้ first turret ล่าง ได้ first turret ล่าง First turret is mine จบ
อืม
อ่าได้รูเดนละ ชิ้นต่อไปเหรอคะ เฮ้ยแต่ว่าเอารองเท้าดีกว่า
อืม
อ่ะ
โอเค
เอาแอดคือทิ้งเลนอ่ะแกโอ้ไม่โอ้ไม่
อ๋อกดแฟลชไม่ติด เอาแล้วไงล่ะ
แอดมันทิ้งเลนแล้วอ่ะ
เริ่มหยาบ
โอ้โห
โอ้โห
ชิบหายล็อกไม่โดน
เฮ้ยนาซัตเรายืนไหวอยู่เรากำลังไปแก
อินเทอ้าวชิบหายไม่ได้อินเทอร์เน็ตเลิฟเลย ตายเรียบร้อย จบ
นี่ไงนี่ไงตายให้กูเถอะ
เออ จริงฟรีล่างอะดิ Internal Love
กันได้ปะได้อยู่
ป้อมบนป้อมแกป้อมบน อ่าเอารถถังไป
โอเค
มาเด็มาเด็กลับเนาะ
กลับกลับกลับ อาคาริต้องได้แล้วล่ะจริงอ่ะอย่าบอกนะโดนจิงโซโล่อ่ะ
เอออะไรต้องได้ปะ
แต่ว่าตอนเนี้ยมิสฟอร์จูนโดนแล้ว
นะต้องได้ อ้า
แก
นี่ได้ไหมฮะ Internal Love เอ๊ะ
แกรักเอ้ยไม่ใช่จริง พาวเดอร์
ดาเลียสอยู่ไหนวะมันต้องอยู่ในป่าหรือซัม อ่า
อืม มันสับไปหรือยัง
มีเทโอหัวแล้วหนึ่งเมทิโอลงหัวแล้วหนึ่งบูโอเคเลย
อืม อืมอืม ไหนในนี้เปล่า เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นยาโอะ
ยาโอะมันไปแล้วมันอยู่แถวเนี้ยแหละแต่น่าจะหนีไปแล้วล่ะ
ออกไปแล้วเหรอ แกเดี๋ยวเราไปรีบนะ
เคเคเดี๋ยวไปช่วยเลย อ้าวปิดโฟสิ
ชิปหายแล้วแฮร์รี่เราตาย
โอเคเลยบุ้งเอ้าแกมัน
อืม
โล่ลมนี่หว่า
อืมเยี่ยม ชิบหายแล้วดาเลียดังแน่เลย เฮ้ยวิ่งล็อกไม่โดน
อ้าวชิบหาย
เราไม่มีเลือดด้วยเสี่ยงเสี่ยงมันไหลมาก เราไม่กล้าช่วยต่อเลย เฮ้ยอาคาริเราเอาอยู่
นี่นะ
เฮ้ยโอ้โหดาเลียส
เมเทโอจะลงหัว
มันสับหัวแน่มันสับแน่แน่เอ้ยรอดอยู่มันโดนวินเทอร์มันสับไม่ได้เรากำลังไปแกได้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 
เย้
อืม อืม
นี่นะ
สวยแก
ช่วยฉันด้วย
อืม เฮ้ยกดไม่ได้เราโดนกาว
ใช่โดนกาวมันคือจะหนีได้เพราะมันหนีไปแล้ว
โอเคงั้นหนี
โอ้ยมันมันชันดาวคอย
หนีไปเลยงั้นขอมาก่อนแล้วกัน โอ้ยเรามีบทกับเขาแล้ว เริ่มต่อปากต่อคำกับเขาได้
ไม่ได้แล้วคือเออ โอเค
สวย
ต้องออกตัดฮิวแล้วว่ะต้องขึ้นตัดฮิวเล็กมาหน่อยละดาเลียสคือแบบ
อืม
หมุนทีก็คือเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม เขาเห็นแล้วบลูไม่ร้านไม่ได้
เฮ้ยโอ้โห
ไม่แก เออ
อือหือ
ไม่ไม่ฟอร์จูนรายต่อไป
กดมั่วเลยเมื่อกี้หล่นจัด
รายต่อไปเป็น มา โอ้ยมันมาแล้วไอ้ตัวร้อนมันมาแล้ว
เฮ้ยแกเราไปไม่ได้นะลองรับล่าง
โอ้โหไม่ได้ว่ะต้องถอยว่ะมันเฮ้ยนาไอนาตัดมา จะทำอะไรได้ไหมแล้วฉันจะตายเป็นรายต่อไป
อย่าตายเด้
ฉันจะตายเป็นรายต่อไป
อเรากำลังไปแล้ว
โอ้ยมันวิ่งมาไม่น่ากลับมาช่วยเลยอ่ะ ตัดสินใจพลาด น่านกดยอม
ชิบหาย
ฉันกดยอม เออในป้อมเอาดิในป้อมอ่ะโอ้โห
อืมได้ปะ โอ้ยมันไม่น่าเรา
เออ
คีปล่างมันดันอยู่เมื่อกี้ อ้าวได้เฉย
เออ พลาดพลาดพลาดเอาได้เออเอออ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสติดีๆ
แกตรงกลาง
แกเอาไง
แกล็อกได้ปะล่ะ
โอ้มาโอ้มาหาเราอ่ะ
มันวิ่ง
อ่าไม่ไม่รู้ไปไหนละโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดได้นะมันอยู่บนสอง
โอ้
ไอ้สองตัวนี้มัน
โอเค แกมา มีเทโอไปแล้ว
อืมกลับมาดิ
โอ้ยล็อกไม่ได้สักทีอ่ะอ่าฆ่าตัวตายชัดๆอีหนู
อืม
แกบนจะเสียสองเดี๋ยวไปกันบนนะ
กลับไปกันกลับไปกันกลับไปกันเดี๋ยวเรารับล่าง
อืมอืมอืม แล้ว
แกว่าแกกันได้ใช่เปล่า
กันได้กันได้มันไปแล้วมันไม่เอา มันไม่เอาแกมันกลับ
อืม ดีแล้ว อย่าไปเดินตามเกมมัน
อืม โอ้ยเพื่อนไหวกันไหมอะ
สวย
โอเคน่าจะเสียชีวิตคนหนึ่ง มันกลับเนาะ
ถอย
พอเนาะไปแล้วโอ้ยมีฟอร์จูนเดี๋ยวคลิปก็ตีเอง
Nope. อืม
อุ้ย เอล เอส เวอร์ฉันคงลูกศิษย์เอล
อืม
เอส อ้าวไม่ซื้อของวะ เอ้ยมันมาแล้ว
อืม
แกมันอยู่บนจะหมดแล้วมันมันไม่ได้แยกกันนะดักดาเลียได้ปะเอาจริง
ใช่ มันอยู่บนกันเยอะมาก
อ๋อ
นี่เดี๋ยวมันจะเดินมา
คือดัก เออถ้าดักได้อะ
เนี่ยเห็นไหมมันเดินมา ถอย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 
โอ้โหอะไรกันแล้วว่า คือแบบยัง เฮ้บุ้งอ่ะไม่โดนอีก
อืมขอต่อยที ขอต่อยอีกทีนึงอย่าอย่าใครเรา ไปแล้ว แก มังกรเกิดจะไปไล่เลย โอ้ไม่นะ
โอ๊ยชิบหาย ชิบหาย
แกเราลองไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
นี่นะอีกไหนมาแล้วอีกไหนมาแล้ว
เฮ้ยอย่าทำเพื่อนกู
เกือบตาย
ได้ไหมนะ
หิวเหรอแอร์บุ้ง
สวย
เผาหิวเหรอ กลับค่ะเอาไงเอามังกรเหรอ
จบไม่ได้เราไปเอา object นะ ก็เพื่อนเราไม่ออกจริงจริงๆก็ควรเปิดบอลลอนแหละ
อ่าให้นะ เอาเอาอะไรก็ได้แกเพราะว่ามันไม่น่าจบได้หรอกมันเกิดแล้วสองตัว
ใช่มันจบไม่ได้เราถึงโยกมาเนี่ย
โอเคเอ่อบาลอนไหม
ไม่ทันอ่ะ
โอเคนะไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่ฟอร์โจนโดนหรอไม่น่าทันปะ เออโอเค เอา
เอ๊ะใครอะ
กดผิด มันจะมาเอา อันนี้อะเดี๋ยว
กำลังไปกำลังไป
จะมาป้อมกลาง
ใส่เลยมีตัดเลือดปะเอาเราเอาเอาเอาไม่ต้องหนีมันไม่ต้องหนีมัน
ได้ อ่ะไม่มีล็อกโอเคโอเคอุ๊ยตายละ อุ๊ยแก มันมันการนั้นเราเฮ้เฮเลย
<laughs>
นี่เนี่ยมิทีโอค่ะ
คิดว่าไหวเหรอเว็บล่างไม่ได้ทำอีกแล้วอ่ะ
เออเนาะจริงว่า
เนี่ยมันมันมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ คาดว่า น่าจะได้อยู่ถ้า เอ้ยล็อกผิดไม่ตายแล้วล็อกพลาดแกถอยก่อนไหม
โอเคงั้นถอยก่อน
หายแล้ว
เฮ้ยสวยแก
โอ้เอาชิมหายมีคนโดนแทนฉัน ตายไปเฮ้เลยอืม ฉันอีกในได้เรียนแล้วอีกในได้เรียนแล้วล็อกค่ะ มีดีโอความสวยค่ะโลกความสวย
ไม่ไง บาลอน
จบ
ทะลวงแนวหลังไม่เกรงใจใคร
อ่าอ่ามีโล่ให้แล้วด้วย
อืม
อ่าไปต่อโอเค
อืม
จบเลยไหม
จบเลย
จบเลยเนาะ
เดี๋ยวเรามีอันติเปิดยาโอได้
มาพร้อมใส่อันติสยาโอแล้วเอาเลย
Nope.
เฮ้เฮ้เลย
เฮ้ยมันหลบ
โอ้ยมันแบบ
อืม
มันสไลด์เด้ มันสไลด์ดีโอเคอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
อือหือต่อยบ้านอย่างแรง
อ่าเมเทโอช้ำๆไป เออเก่าว่าจะลาสมัยนะ
อืม
มา
เมื่อกี้เราก็แฟดวืดด้วย
เออนี่แหละบอกแล้วใจเย็นๆเรื่อยๆนะคะ เล่นกันสองคนนี่แหละไม่ใช่อะไรมันเลยแบบคุยกัน ได้อันนั้นกันแก้เกมได้
ใช่ ใช่